ยายแววมาเชียงรายจ้ามากินข้าวร้านนี้ก็ร้านลู่ลำจ้า แต่ดารามากิน อันนี้ก็ดาราคือกันจ้า ดาราดังแมป ไปทางไหนแล้ว ไปทางไหนล่ะ เฮ็ดคล้ายๆแพจ้ะ ข้างล่าง ข้างล่าง นี่จะเป็นแม่น้ำกก แม่น้ำกกของเชียงราย ลู่ลำเจียงไฮ้ค่ะ เปิดตั้งแต่พ.ศ. 2524ค่ะ นี่มานั่งถ่าแล้ว เอ็ดจีดีใจ ลู่ขัว ขัวลู่
ลู่จังไหนเนาะลาบ
ลาบลู่
888 บาท
จ่ายยัง
สามพ่อลูกสัตว์ลาบ ลาบเนื้องัวเนื้อควายอย่างไร
ว่า ป้าติ๋วน่ะ
ลาขม
อ้าย
ลาบขม
หาร้านมึง ได้นี่ นี่ไงแล้ว
อ่ะซับ
ไปป้าติ๋ว จ้างไปป้าติ๋วขาย
เอาซับอดดู
มันจ้างเดือนเป็นหมื่นนะ
โอดกำใหญ่
ทำยังไง
พ่อ ว่ามันจ้างมาขายมันว่าบ่มีเวลา
ต้องมีคนมาแทนพ่อเลย เงินนี่นะร้านเขาดีนะร้านป้าติ๋ว
แต่ว่ามึงไหนไม่ได้
ป้าติ๋วอยู่บ่ได้
มันบอก มึง
ส้มตำน้ำค่ะ
ส้มตำทอด
ส้มตำ ย่างรวม อันนี้จะเป็นส้มตำทอด
อย่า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 
ราดเลย
อย่าอย่าอย่า
ส้มตำ
คล้ายๆปลาลูกคูเลยมั้ง
นี่จะเป็นต้มขม
โอ้ย
เด้อค่ะ สวัสดีค่ะกินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บๆยายแววอยากกินตำส้มไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว ขอกินลาบ ลาบกินต้ม ตำไทยแซ่บ
แล้วอันนี้
ข้างมันหยัง
เอาลูก ไปที เนี่ยกินก็เจ้า กินนี่ก็เจ้า
มันก็อย่างมันจะไปว่านั่นนะน้อย
เอาปะ เอาก็เจ้ายิบเอาคนเดียว นี่นะ
เป็นกุ๊กก็
เซฟเจ้า เซฟกระทะร้อนเจ้า
แต่ว่าเรากูเฮ็ดเบี้ยขอเฮ็ดเบี้ย
เฮ้ย ทำเหมือน
สาวเพียคุยลาบตก ลาบเหนียว
ก็เราบ้านหลวงเหนียว
ลาบหมูลาบมีจ้ะ
ไอ้ที่กินมันน่ะลาบต้มก้อยมันหลวง
ขวาเอา
เป็นไอ้ของขนาด
ครับ
แต่เขาที่ลาบปิ้นเนี่ยเขาที่ปิ้งกินกัน เอาปิ้งแข็งๆมาตำกับพริก ปิ้งเลยมันหอมเลย
เอาลุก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 
อันนี้ผักอย่างมะฮูจะแบบมะฮูจับ
กับเดี๋ยว
มัน แซ่บเยอะจัง
มีที่หอมเจี๊ยบ
แซ่บเนาะ
เจ้าผักนี่เป็นผักดี ดีงัวดีควายนี่แหละออกขม
แม่ กินมั้ง
ๆมันมักผักหูเสียกินไม่เป็น
กินอยู่
ผักหูเสือก็มีจ้ะแต่ยายแววกินไม่เป็น
ขอทอด
ปลาทอดมาละ
เออพี่กินปลาลูก
มาขอเบิ้งหน่อย
ปลาทอด คนตัว
ปลาทอดจ้ะ ปลาทับทิมทอด
เพราะว่าจะปลาทับทิมเนี่ยมันแห้งๆบ่ปลา เวลามาปล่อยตักกินเนี่ยตัวนั้นตัวใหญ่เลย
มันจะติดโรคตายอะจ้ะ ปลาคาร์ฟ
โอ้ปลาเลี้ยงปกติว่าปลาเปี้ยเนาะ จะได้ปลาเปี้ยมาเลี้ยง ปลาเลี้ยงตัวนึงนะ
รอบแล้ว รอบแล้วว่าเอาเบี้ย
เพราะปลาเปี้ยตัวนึงมาเลี้ยงเป็นเลี้ยง
ทำไมอาหารโต๊ะ
ปลาเบี้ยเลี้ยงน้ำ
กล้างอ่ะ
แล้วมาอาหารโต๊ะ24ไม่มาสักทีเนี่ย
แบบนี้
เออไก่ทอดเกลือ
โอ้
มันเป็นบ้านแล้ว
ฉันยังงงเนี่ยตอนเนี้ย
ลืมใบสั่งเขานะครับ เอาเข้า สอง
ข้าวเหนียวนั่นเหรอ
เดี๋ยวขอด้วยไป
ก็เลิกแม่แววดูไอจีจะยิบกิน
เนาะว่าแล้วกัน
สองแล้วว่าข้าวเหนียวสองน้องไม่ได้กินมั้ง
ตับนะเอาลูกเอา ตับปิ้ง ไอ้จีนมาขันมาก
อ๋อ นี่ลาบกว่า
นี่ลาบเนื้อขวด เขาใส่หอมเจียวนะ ลาบเนื้อ
อืมแบบหอมดี
ยา
ก็ได้อีกนะ
เหลือแป๊ะซะแกงส้มแป๊ะซะ ครั้งแรกยายแววกินลาบเนื้อ ขั่วแต่ว่าเพิ่นใส่หอมเจียวน้ำ ก็แซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ
นะ
นี่ ลำนี่นะลาบเนื้อ
อืมหลับว่า
ใส่หอมเจียวด้วย
ผมดี แซ่บกว่าร้าน
จากคนงานกีฬา ใช่ไหมเนาะ
อืม
รสชาติเนี่ย
ร้านนี้เข้มข้นกว่า ตักเอาเรื่องขยะ ตำส้มก็แซ่บลาบก็แซ่บ
นี่เป็นนี่คนหลาย
หมดวุ้นลูกหลานกับคุยขนาดเลย <laughs> วุ่นวายขนาดเลยมัน
โป้งใส่น้ำหนักแม่นะโอ้ยอด บ่กินเองเนี่ยกินตับไม่กินเองก็
กินเลย ตับ
ได้ปะ อะไรนะ
ข้าวเหนียวนั่นนี่ครับ
ฮะ มันก็
เขา
เลยครับตั้งมาเลย
เนื้อซองมัน
มาแล้ว กินของนี่กัน
กินกันเลยเขาพ่อเขาเป็นห้องพ่อ
พ่อมึงห่วงแม่ แต่มันไม่เขากิน
อันนี้เก็บของแม่ แม่ไม่ได้เปิดพิซซ่า ครับไปตามที่
พูดถึงกันนี่
เหลืองอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันจะอันนี้
อืม
ได้อยู่3 เม็ดหรอก
ที่คุณตามเขา ตามปลา ต้องเล่า
ลาบหมูกันล้ำนะ
พูดเลย
แม่
ตอนนั้นก็คนหลายนะ
บอกเขาถามหาลูก
นิ้ว คนบ้าน
เขาบ้านเขาแบบ ยายรถของใจ เพื่อนได้ไปเราที่ไป ร้านที่ร้านเรา เต็งเนี้ยเต็ง บอ อยู่ ร้อยเอ็ดสามเก้า ในโรงแรมเรื่องทำ
ทอดปลาจ้ะ
แต่เขานี่มันมีหลายอย่างอะไรก็จับ
เป็นเนื้อ
ร้าน
ร้าน
เขาเหงื่อปอกอ่ะเปิดพัดลมนี่
นี่ รถแข่ง
ครับเปิดพัดลมหนังท้องไง
ต้องเปิดรถหนาวรถหนาว
เอาขึ้น มันกินอันนี้มันขึ้นมามันนี่
ค่ะ เหงื่อย่อยงีมั้ง ไปเวทเงื่อนย่อยอย่างงี้เนาะ อร่อยก็เจ้า ให้กินกินน้ำก็เจ้า โอ้ยุงครบแผ่น ตะกี้ครบหัวเข่าอ่ะเดี๋ยวนี้ครบขา
พ่อมาเอา
ถ้าอยู่ในรถนั่นนะ
จำไม่ได้ละมันมีโรคขาดกันนะ
ไปเวท ตาเนี่ย ตามกล้องนะ